วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอดอกคำใต้ มอบหมายให้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนการขับเคลื่อน การดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space กิจกรรมการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ภายในห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ วัตถุประสงค์ ข้อหนึ่ง เพื่อสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ พัฒนารูปแบบ การจัดกิจกรรมและการบริการการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ที่ตอบสนองต่อความสนใจ ความต้องการของคนทุกช่วงวัย สอง เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ให้เหมาะสมสามารถตอบสนอง ความต้องการของผู้รับบริการ ได้ทุกช่วงวัย แนะนำโซนการเรียนรู้ มุมต่างๆ ภายในห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ กิจกรรม ดี ไอ วาย ที่วางโทรศัพท์จากไม้ไอติม แนะนำห้องสมุดประชาชน ออนไลน์ e-library การสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน โดยมีคุณครูพร้อมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบุญเรือง อินทวงศานุเคราะห์ เข้าร่วมกิจกรรมและตอบแบบสอบถามความพึงพอใจ ในการเข้าใช้บริการ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา